NinNai Channel
เราอยู่กันที่ช่อง NinNai Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นวงกลมหอยทากนะคะอ้าวจุดสตาร์ทอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆอ่ะเริ่มเลยนะคะ จะเริ่มนับจากหนึ่งหนึ่งอยู่ไหนคะ หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้านับด้วยสิคะสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดใครชนะก่อน เริ่มใหม่ที่จุดสตาร์ทค่ะ เริ่มใหม่ที่จุดสตาร์ทค่ะ เอาเริ่มเลยค่ะพี่นิน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเจ็ดสองสามสี่สี่ห้าแปดเก้ายี่สิบสามยี่สิบแปดยี่สิบแปดเก้าสามสิบชนะ
แล้วพี่นายล่ะพี่นายทำได้กี่วินาที เรามาดูของพี่นายกันนะครับ เริ่มที่จุดสตาร์ทค่ะ สรุปตัวเลขมีเท่าไหร่พี่เจ้านายนะคะเพื่อนๆ ทั้งหมดสรุปตัวเลขมีเท่าไหร่อ่ะพี่นินพี่นายหายไปไหนแล้ว พี่นินพี่นายหายไปไหนแล้ว นี่มาแล้วนะคะ สนุกนะ อันนี้เป็นแบบว่าหมวดตัวเลขนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันไล่ไปกันนะ โอ้โหเดินตัวเลขกลมๆกันแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยพี่นินบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน บายค่ะ อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง
Channel
และอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งนะคะพี่นิวบ๊ายบาย